วันที่15เดือน12ปี67ครั้งที่24บัตรนี้วันที่15เดือน12อพศ2567เป็นวันที่24ที่ฆ่าพเจ้านังสาวพนิตาโพคินวิจิต ขอถวายเสียงสวดสาธยายพะสตรพาปรินและมน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยาบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทส่วดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิดสมันตาจาักรวาเรสุอัตตาคัสฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชาาัสสุนันตุสักโข สักขโมคขทังสักเคกาเมจเลุเปคิริสิคาระตะเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปละเถจักาเมตะรุวะนาคะหาเนเหเคหาวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชระทะละวิสมาเยยักขะขันทัพระพนาคาติดถันตาสันติเกยังมุนิวะ ระวจนนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโรอายมพันตาธรรมสวนกคารโอายมพันตาธรรมสวนกาโรอายมพันตานะโมตัสสะพะคะวะโตอรหตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอรหโตสัมมาสัมพุทธ pues ัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรนังขจามิธรรมังสรนังขจามิสังฆังสรนังขจามิทุติยมปิพุทธังสระนังขจามิทุติยมปิธรรมังสรนังขจามิทุติยมปีสังฆังสรนังขจามิ ต am, ama, ao, mu, ham, isa, ama, ัิยมปีพุทธังสระนังคาฉามิตัิยมปีทำมังสระนังคาฉามิตัิยมปีสังคังสระนังคาฉามินัตถิเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสตถิเมหอนตุสัพพทานัตถิเมสระนังอันังธรรมโมเมสระนังวังเอเตนะสัจวัชนะโสตถิเมหอนตุสัพพทานัตถิเมสระนังอันยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสตถิเมหอนตุสัพพทา เอวเมสุตังเอกังสมัยยังภะขวาสักเกสุวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาเะตาพิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจะมะเตหิพิกขุสเตหิสเพเหวะอารหันเตติ ท้าสาหิจาโลกาตูหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติปควันตังทัศนายะพิคูสังคัญจะอาทโขจะตุนนางสุทธาวาสากายิกานางเทวานางเอตะทา้ทาโหอยังโขภะควาสกเกสุวิหาราติกปีละวัตถุสมนมหาวเนมหาตาพิคูสังเคนัสสัตถิงปัญจเมมัตเตหิพิคุสเตหิ สัพเพเหวอารันเตหิทะสหิจโลกธาตูหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปะตะตาโหติพะควันตังทัศนายภิกขุสังคัญจะยันูนะมยยมปิเยนะพะควาเตนุปะสังกเมย,ยามะอุปสังกมิตวาพะควะโตสันติเกปัจเจกขาปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อาทโขตาเทวตาเสยยาถาปินามภะละวาปุริสโสสัตมิชิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาลีตังวาพาหังสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตาราหิตาพักตวตูปุะประโตปาตุระหังสุงอาตโขตาเทวตาพักวันตังอภิวาเทวตาวาเอกามันตังอัตถังสุเอกามันตังทิตาโขอเอกาเทวตาพักตวตโตสันติเกอีมังคาทางอาภาริมหาสมัยโยปะวะนัสเมิงเทวากายาสัมคาตาอาคาตามหาอีมังธรรมะสมัยยัง ทักขีตาเยวะอัปราชิตะสังคันติอาตโคอ,อัปราเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิตันตระภิกขวสมาทะหังสูงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาระทีวเนตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโคอัปราเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเชวตาวาคีลังเชวตาวาบาลีขัง อินทรีคังโอหัจะมะเนชาเตจรันติสุทธาวิมาราจขูมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาตะโขอราเทวตาภคะวะโตสันติเกอีมังคาถังอภา,าสิเยเกจิพุทธังสรณนังคตาสีนาเต้ามิสสันติอปายะภูมิงปหายะมานูสังเทหังเทวกายังปาริปูเลสันติติอาาโค พักวาพิขูอมมนเตสิเยอพุยเยนะพิขเวทัสาสุโลกทาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคาตังทัศทัศนายะพิกขูสังคัญจะเยปิเตพิกเว,เวอเเหสุงอตติตามัทานอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพักวันตานาังเอตาปารามาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอาเหสุงเสยยะถาปิ ไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกเวภิกพระวิสันติอานาคาตามัรทานังอารหันโตสาม,มาสัมพุทธาเตปิพระวันตานังเอตระปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาระหิอาจิขิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตตยสามิภิกเวเทวกายานังนามานิ เทศสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาทุกังมานสิกโรทะพาศสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิกโผะควาโตปัจจัดโสสุงพควาเอตตาโวจักสีโลกะมะนุกะสามิยะถาภุมมาตาทัสิตาเยสิตาคิริคัมพะรังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะ สัตลีนาโลมัมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามะนะสาสุท้าวิปัสสน,นะมานาวิราพินโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิละวัฒเวตะโตอามันตยิสัทธาวะเกศาสเนนระเตเทวกายะอภิก,กันตเตวิชินาภาภิคโวเตจะอาตัประมกรุงสุตวาพุทธศาสาสานัง เตสัมปาตุระหูยานางอะมะนุสานะทัสนังอเปเกสะตัมทักขุงสหัสังอัฏฐสัตติงสตะตังเอกเกสหัสสานังอะมะนุสานะมัตทสงอเปเกนันตัมทักขุงที่สาสภะพุดาอหุงตันจ่าสพังอภิญญายะววัคคิตวาจักขุมาตโตอามันตยิสทาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันต เตวิชานาธาพิกาโวเยโวหังกิตายิสามิคิลาหิอนุบุพโสสตะสะหัสายวะยักขาภุมมากะปิละวัตทวาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามนาพิกามุพิกูนางสมิติงวะนาง ชาสหัสาเหมาวตายักขานานตตวันน <y uk facial> ิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนมธามนาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนังสาตาคิราติสาหัสายักขานานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนมธามนาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนางอิเจเตโลโสลาสาหัสายักขานานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทามานะัมนาอภิกะมุงพิขูนังสมิติงวะนางเวสามิตาปัจจสะตายักขานานาตะวันิโน,โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัตสิโนโมทามานะัมนาอภิกะมุงพิขูนังสมิติงวะนางกุมพิโรลลาชัคาหิโกเวปุตรลัสะนิเวสนงังพินโยนังสะตะสะหัดสังยักขานางไปยิรุปาสติ กุมพิโลราชัคาหิโกโสปาคาสมิติงวะนางปุริมัจจะที่สังราชาทตาตารถภสษาสติคันทัพพานังอธิปฏิมหาราชายาสัตสิโสปุตตาปีตัสสะพระหวอินทามนามามหัพราอิทิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยสัิสนมโมทามานาภิกรมุงภิกขูนังสมิติงวะนางทักขินันจะที่สังราชาวิรุลาโหตับปะาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตตสาพหาหวอินทานามามหัพราอิติมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยส,สัตสิโนโธทามานาอาภิกามงพิขูนังสมิติงวณัง ปฉิมันจะที่สังราชาวิรูปรโูปัสสาสตินาคานังอาทิปฏิมหาราชายสัสสิโสรุตตาปีตสสะพาหะโวอินคานามะมหะัปคราอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกกรุงพิขูนังสมิตจิงวานางอุตตรันจาที่สังราชากุเวโรตับปะสาสติยัคขานางอาทิปติมหาราชายสัสสีโส อิติมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยะสัสีโนโมทะมานาอภิกกรรมพิกขุนางสมิติงว่านางปุริมะทีสังทารัตโททักคีเนนะวิรูหะโกปัจิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตะรังทิสังจัตาโรมะเตมหาราชาสัมันตาจตุ โรธิสาทัตทานะมานาอัตถังสุวเนกปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัตจานิกาสถามายาคุเรนทุเวเรนทุวิตูจะวิตุโตสหะจันทนโนกามะเสษโทจะกินนุข,ขันทุนิข,ขันทุจะปนาโทโอปะมันโจจะเทวสุโตจะมาตรี จิตตตเสโนจักขันะโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวพิมติมพระรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุพิโมทามานาอภิกามงพิขูนางสมิติงวะนางอัทาคูณะภาษานาคาเวส สาลาสหัตัชกากักกมภารสาตราอาคูบายาคาสาหา,าติพิยามุนาทตารธาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวะนางเยนาคาราเชสหัสสาหรันติทิพาธิชาปขีพิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามชัชปัตตาจิตราสุปันาอิติเตสะนามังอภันยัน ตถาานาคราชานามาสิสุปนันนันโตเขมามะกาสิพุทธโธสันห,หิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุททางอาสุราสิตาพาตาโรวาสาวัตเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลากัญชามหา พิสมะมหาพิสมะอัสุราธานะเวขาเวปาจิตติสุจิตตจจะปหาราโทนโมจีสาหาตันจะพระริปุตตานางังสเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพระริงเสนางราหุพันธะมุปาข้ามงสมะโยธานิพันธตเตพิกขูนางสมิติงวะดังอาโปจะเทวาปทาวีจะเตโชวาโย ο, ตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมโจยาสาสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัตสิโนทัเสเตเตฐะสาทากายาสาเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัตสิโนโมทามานาอภิกกรรมุงพิขูนางสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาหะรีจะอาามาจะทุเวยะมา จันทสูปานิสาเทวาจันทามาปูปุลักขิตาสุริยะสูปานิสาเทวาสุริยามาคูปุลักขิตานักขันตานี้ปุลักขิตาวะอาคูมันทะพระราหากาวาสูนังวสุโมเสโธสักโกปาคาบุรินทโททธเทเสตททศธากายาสเพนานาตวัน,นิโนอิทิมโตชุติมโตวันนวันโตยสัสสีโนโมธามานาอาภิกามงพิขูนางสมิติงวะนังอัฐาคูสหภูเทวาชรมัคิสิกาลิวะ อาริธากาจะโรชาจะอุมมาบุพานิพาติโนวรุณาสหธรรม,มาจะัจจุตาจะอเนชากาสูเลยยะลุจิลาอาคูอาคูว,าวาะวาสวะเนสีโนทัศเศทัฐสาทากายาสเพเนานาตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสีโนโมทามานาอาภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางสมานามหาสัมมา,นามานุษย์สุตตมา คิตตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวะเตเยจารโรหิตาวสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวยัสิโนทัเสเตทัสสาากายาสเพมานัตตววณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนวันโตยัสิโนโมทามนาภิกขะมุงภิขูนางสมิติงวนางสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคะนาสาสหโอทาตะไคยะหาปาโมกขาอาคูเทว วิจักขนาสัพทามัตตาหาระคาชามิสกายะจะยยาสัิโนทะณยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทาเสเตทสาทากายสาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสัสินโนโมทามาณาภิกขมุงพิขูนังสมิติงวะนัง,ขงเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยยาสัิโน ลัมพิตาการามะเศฐาโชตินามาจะอาสาวะนิมมานารรติโนอาคูอาถาคูปะนิมมิตาทเสตเทถทสาทากายาสาเพนานัตวันนิโนเอทิมันโตชุติมันโตว,วันนันโตยัสสสิโนโอทามานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวนานังสัตเถเตเทวานิกายาสาเพนานัตวันนิโนนามันวายเยนะอาคันชุงเยจันเย จัตทิสาสหปับุทธชาติมคีรังโอคาติน,นะมะนาสวังทักเขมโมคาตรังนาคาังจันทังวะอสิตาติตังสุพมมาปารามัโตจะพุตตาอิทธิมาโตสหสนังกุมารโอติโสจะโสภาคะสมิติงวะนงังสหัสสะพมะโรกานางมหาพมมาติพิติ ทัตต <k média> ิอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสีโสทัเสธะอิสระอาคูปัญเจกวะสวัตติโนเตสัจจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเทอะอภิกันเตสินเทเทเวสพมเกมาระเสนาอภิกามีปัญสักันหัสะมันทิยังเอถาคันหัถพันทัะราเคนะพันธามัตุโวสมันตาปริวา เลทะมาโวมุลจิตาโกจินางอิติตัฐมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัสจะาสะลังกตวานะเพเอละวังยะถา ปาวุสโกเมโคธนายันตัวสวิชุโกตทาสโสปัจจุทาวัติสังกุโทอาศะยังวเสตันจ่าสัพพังอภินญ,ญายะววัคิตวานะจักขุมาตโตัวอมันต่ยิสัตถาสาวะเกศาสเนรละเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิขโบเตจะอาตตาปมะกะลุงสุตวะพุทธศาสนา วีตาราเคหิปักากมงเนสังโลมัมปิอินใชย,ยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพระยาตีตายสะสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเตชะเนสุตาติ